ยอดกระบะจากโตโยต้าจากรุ่นสู่รุ่น Hilux Tiger ต่อยอดมาที่ Toyota Hilux Vigo ยอดขายยอดจำหน่ายกระบะเบอร์หนึ่ง เก้า ปีซ้อน ส่งไม้ต่อมายังกระบะ Hilux Revo รุ่นโฉมปัจจุบันยังครองตำแหน่งกระบะยอดนิยมทั้งที่ไทย ออสเตรเลีย แอฟริกา และตลาดทั่วโลกเป็นอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งเจนที่คนไทยให้ความไว้วางใจ แม้ว่ารุ่นใหม่ใกล้เปิดตัว Hilux Revo ก็ยังทำหน้าที่ยอดขายยอดจำหน่ายขายมาครบ สิบ ปี ยังเป็นเบอร์หนึ่งยอดกระบะพันแกร่งขนาด หนึ่ง ตัน รุ่นใหม่โฉมใหม่ใกล้เปิดตัวปี สองพันยี่สิบห้า จดชื่อสิทธิบัตรในชื่อ tarvo ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ หากมีการใช้ชื่อนี้ในการทำตลาดสำหรับ Hilux ก็จะเป็น generation ที่ เก้า ในชื่อ Hilux ส่วน tarvo ก็จะเป็นชื่อใหม่ที่มาแทน Revo และนี่ก็คือประวัติคร่าวๆของตระกูล Hilux ทั้งหมด แปด generation ได้แก่ หากไล่เรียงประวัติสำหรับ Hilux ก็เริ่มขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกแปด ในรุ่นแรก Hilux เอ็น สิบ จนมาถึงปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง Hilux Generation ที่ สอง ในรุ่น เอ็น ยี่สิบ และ เอ็น ยี่สิบห้า และ gen ที่ สาม เริ่มขึ้นในปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด ในรุ่น เอ็น สามสิบ ในรุ่น Generation ที่ สี่ ก็จะมีเพิ่มขึ้นทั้งมาอีก สาม รุ่น เริ่มขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดสาม ในรุ่น Hilux เอ็น ห้าสิบ เอ็น หกสิบ และ เอ็น เจ็ดสิบ จนถึงปี หนึ่งเก้าแปดแปด ส่วนใน gen ที่ ห้า เริ่มขึ้นในปี หนึ่งเก้าแปดแปด ในรุ่น Hilux เอ็น แปดสิบ เอ็น เก้าสิบ และ เอ็น หนึ่งร้อย จนมาถึง เอ็น หนึ่งหนึ่งศูนย์ และมีการปรับปรุงมาเรื่อยๆ จนมาถึง generation ที่ หก ในรุ่น Hilux หนึ่งสี่ศูนย์ เอ็น หนึ่งห้าศูนย์ และ เอ็น หนึ่งหกศูนย์ รวมไปถึง เอ็น หนึ่งเจ็ดศูนย์ โฉมนี้โรงงานโตโยต้าในประเทศไทยจะมีบทบาทในตลาดโลกมากที่สุดด้วยการเป็นฐานส่งออกไปยังต่างประเทศและทั่วโลก โดยถูกเรียกชื่อว่า Toyota Hilux Tiger เริ่มผลิตตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ในเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตร ตระกูล หนึ่ง เค แซด สามจุดศูนย์ และเวลาต่อมาได้นำเครื่องยนต์ดีเซล injection สิบหก วาล์ว เครื่องยนต์ สองจุดห้า ลิตรเทอร์โบ เข้ามาใช้เป็นครั้งแรกถือว่าเป็นเจ้าแรกที่ใช้ระบบหัวฉีดแบบราง และใน gen ที่ เจ็ด Toyota Hilux เอ เอ็น สิบ เอ เอ็น ยี่สิบ และ เอ เอ็น สามสิบ เริ่มขึ้นตั้งแต่ปี สองพันสี่ ถึงปี สองพันสิบห้า หรือที่เราเรียกคุ้นหูกันนั่นก็คือการกำเนิด Toyota Hilux Vigo ที่ใช้ไทยเป็นฐานผลิตหลักและส่งออกไปยังทั่วโลก ซึ่งมีให้เลือกมากมายหลากหลายรุ่นทั้งกระบะ สอง ประตู สี่ ประตู ระบบขับเคลื่อน สอง ล้อ สี่ ล้อ รวมไปถึงกระบะยกสูงก็มีให้เลือกใช้งาน เป็นโฉมที่เริ่มการผลิตการเปิดประตูแบบ Smart Cab หรือว่ารุ่นแคปเปิดได้ที่กว้างที่สุด ส่วนเครื่องยนต์ที่เลือกใช้ยังเป็นทั้งเครื่องยนต์ หนึ่ง เค ดี เอฟ ที วี สามจุดศูนย์ ลิตร และ สอง เค ดี เอฟ ที วี ดีเซล สองจุดห้า ลิตร และยังมีขุมพลังทางเลือกเบนซิน สองจุดเจ็ด ลิตร ให้กับลูกค้าที่สามารถนำไปติดตั้งแก๊สได้ สำหรับ generation ที่ แปด Toyota Hilux เอ เอ็น หนึ่งสองศูนย์ เอ เอ็น หนึ่งสามศูนย์ ตั้งแต่ปี สอง พันสิบห้า จนถึงปัจจุบันถูกเรียกชื่อใน Toyota Hilux Revo ที่มีจำหน่ายในรุ่นปัจจุบันก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากต่อจาก Hilux Vigo ที่เป็นแชมป์กระบะยอดขาย เก้า ปีซ้อน มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขุมพลังใหม่ในตระกูล หนึ่ง จี ดี ขีด เอฟ ที วี ดีเซล สองจุดแปด ลิตร และ สอง จี ดี ขีด เอฟ ที วี ดีเซล สองจุดสี่ ลิตร และ สอง อาร์ ที ขีด เอฟ อี เบนซิน สองจุดเจ็ด ลิตร และยังมีรุ่นอื่นๆที่ทำตลาดอย่างต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร และยังมีตระกูล หนึ่ง จี อาร์ ขีด เอฟ อี วี ซิก เบนซิน สี่จุดศูนย์ ลิตร สอง เค ดี ขีด เอฟ ที วี ดีเซล สองจุดห้า ลิตร และ หนึ่ง เค ดี ขีด เอฟ ที วี ดีเซล สามจุดศูนย์ ลิตร และยังมี ห้า แอล ขีด อี ดีเซล สามจุดศูนย์ ลิตร จำหน่ายในต่างประเทศซึ่งแตกต่างออกไปอีก นี่เป็นเพียงรายละเอียดคร่าวๆของกระบะยอดนิยมในซีรีส์ Hilux ในรอบ ห้าสิบ ปีที่ผ่านมาจริงๆแล้วมันก็มีการปรับในส่วนของดีไซน์หน้าตาออปชั่นต่างๆให้มีการเพิ่มแล้วก็ทันสมัยมากขึ้นกว่าเดิม ส่วนโฉมใหม่ที่หลายคนเฝ้ารอคอยแล้วก็ติดตามอย่างใกล้ชิดสำหรับ Toyota Hilux Tarvo ที่มีการจดสิทธิบัตรในชื่อนี้ แต่มาดูกันว่าเขาจะใช้ชื่อนี้ทำตลาดจริงหรือไม่ ที่หลายคนเฝ้ารอคอยน่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในส่วนของงานดีไซน์ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านท้ายรวมไปถึงภายนอกในส่วนของออปชั่นต่างๆ จะใส่มาเยอะแค่ไหนจะเหมือนกับรุ่นที่จำหน่ายอย่างต่างประเทศหรือเปล่า ส่วนภายในอย่างที่เราเห็นหัวเก๋งที่มีการปล่อยภาพ spy shot ออกมาก็จะไม่มีการเพิ่มในส่วนของระยะความกว้างของภายในห้องโดยสารก็ยังจะเท่ากับ Hilux Revo ที่มีจำหน่ายในโฉมปัจจุบัน ส่วนดีไซน์ภายในห้องโดยสารจะมีการปรับเปลี่ยนใหม่ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์หน้าจอตรงกลางหน้าจอเรือนใหม่รวมไปถึงดีไซน์พวงมาลัยใหม่เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold รวมไปถึงระบบออปชั่นต่างๆน่าจะใส่มาให้ในรุ่นนี้อย่างครบครัน เพราะถ้าเกิดว่าออปชั่นยังให้มาน้อยยังกักออปชั่นอยู่พี่จีนก็พร้อมที่จะแซงแล้วก็แบรนด์รองรถน้ำมันด้วยกันเองคู่แข่งหลักอย่าง Isuzu D-Max ก็มาพร้อมกับขุมพลังใหม่ Ford Ranger ก็มีให้เลือกหลากหลายขุมพลังเครื่องยนต์ วี ซิก ก็พร้อมที่จะทำตลาด พร้อมที่จะห้ำหั่นกับ Toyota Hilux เจนใหม่ ส่วนแบ่งในตลาดจะมากน้อยเพียงใดต้องรอดูกับ Hilux Tarvo เจนใหม่นี้จะสามารถทำยอดขายยอดจำหน่ายได้ดีเหมือนกับรุ่นพี่ที่ผ่านมาทั้ง แปด Generation หรือไม่ กระบะไฟฟ้า อี วี มีดีทั้งดีไซน์และออปชั่นราคา มาดูกันว่าปี สองพันยี่สิบห้า นี้ พี่โตจะปรับกลยุทธ์ยังไงเพื่อจะให้ยอดขายยอดจำหน่ายของตัวเองดีเหมือนกับรุ่นที่ผ่านมาเจนที่ผ่านมาออปชั่นดีไซน์จะโดนใจแฟนๆพี่น้องชาวไทยมากน้อยแค่ไหนนั้นต้องรอติดตามในปี สองพันยี่สิบห้า นี้สิ่งที่ต้องลุ้นนั่นก็คือออปชั่น detail ต่างๆนะบ้านเราจะได้ใช้เหมือนกับรุ่นที่ส่งออกไปยังต่างประเทศไหมแฟนๆลองคอมเมนต์กันหน่อยว่ารุ่นใหม่เจนใหม่เราจะได้อะไรเพิ่มเติมจากพี่โต Toyota Hilux Tarvo ที่เขาจดสิทธิบัตรในชื่อนี้จะใช้ชื่อนี้จริงหรือเปล่าต้องรอติดตามช่วงไตรมาสสุดท้ายปี สองพันยี่สิบห้า นี้ครับผมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยสวัสดีครับ